สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot with mol นะคะ กลับมาเจอกับแม่หมออีกครั้งค่ะ วันนี้แม่หมอกำลังจะทำนายความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มีนาคมถึง 20 เมษายนค่ะ และถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนแม่หมอนะคะ สามารถทำได้โดยใช้ แอปพลิเคชันธนาคารของท่านสแกน QR Code ได้เลยค่ะ แม่หมอได้เปิดไพ่ประจำสัปดาห์นี้ไว้ให้แล้วนะคะ ซึ่งก็คือ 5 ใบนี้ ซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันที่ 15 จนถึง 22 มกราคมค่ะ ส่วน 5 ใบด้านล่างคือไพ่ Clarify ของไพ่ข้างบนแต่ละใบนะคะ แล้วถ้าเรื่องราวต่อไปนี้ไม่ใช่เรื่องราวที่ตรงกับชาวเมษนะคะ ก็เป็นไปได้ว่าจะเป็นเรื่องราวของคู่รักชาวเมษ ความคิดของคู่รักชาวเมษที่มีต่อชาวเมษนะคะ เรื่องราวสลับกันได้ค่ะ แล้วก็สามารถสลับกันได้ทุกใบด้วยนะคะ 2 ใบนี้นะคะ คือไพ่ประจำตัวชาวเมษ 2 ใบนี้คือ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้ แล้วก็ไพ่นี้เป็นไพ่ Main Energy นะคะ สำหรับชาวเมษในสัปดาห์นี้คือตัวคุณเนี่ยรู้สึกแบบ เหมือนท้อแท้สิ้นหวังเนาะ ไม่เหมือนว่าเขาไม่รอคุณแล้วนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าไม่มีหวังในความสัมพันธ์นี้อีกแล้วนะคะ คุณเนี่ยจะรู้สึกว่าคุณรักเขามาก แต่ว่าเหมือนแบบทำได้แค่รักอยู่ในใจเนาะ เพราะว่าคุณไม่กล้าที่จะบอกไปนะคะ ไม่กล้าที่จะ take action ไม่กล้าทำอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ กลัวว่าจะมีใครมาทำร้ายคุณหรือว่ามาแบบ จะต้องมานั่งนิน เขาเรียกว่าอะไรอะ ฟังเสียงนินทาปากนกปากกานะคะ ก็เลย ได้แต่ เงียบอย่างเดียวนะคะ รักในใจ ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วง2สัปดาห์นี้ให้ระวังอาการอกหัก รู้สึกเหมือนอกหัก เหมือนคุณอะเวลาคิดถึงคนรักเก่าแล้วคุณก็รู้สึกเหมือนอกหัก คิดถึงเรื่องเก่าๆแล้วรู้สึก เจ็บไปหมดเลยนะคะ แล้วก็อยู่ดีก็รู้สึกขึ้นมาในช่วงสัปดาห์นี้ซะงั้นนะคะ แล้วก็ใครก็ตามที่รอคำตอบหรือว่าอยากทราบอะไรมานานนะ แต่ว่าไม่ได้รู้สักทีเนี่ย สัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รู้ว่าตกลงว่าความสัมพันธ์นี้มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ กรณีที่1เนี่ยก็คือว่าคุณจะได้รู้จากการที่คุณไปส่องโซเชียลมีเดียของเขานะคะ กรณีที่2เนี่ยก็คือว่าคุณจะได้รู้ว่าตัวคุณเองนี่แหละ ที่ไปส่องเขา คือเหมือนแบบส่องเป็นนิสัยแล้วไม่รู้ตัว ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือคุณเนี่ยส่องเขาอยู่นะคะ แล้วก็เหมือนจะรู้เรื่องราวชีวิตเขาทั้งหมดทั้งปวงอะ แต่ว่าคุณเนี่ยทำเป็นไม่รู้นะคะ หลอกตัวเองนะคะว่าไม่เห็นเนาะ หลอกตัวเองว่าไม่ได้ส่อง แล้วก็ Main Energy มันก็เลยเป็นเรื่องของการที่คุณจะหัวร้อนมาก ให้ระวังการหัวร้อนเป็นไข้นะคะ ในช่วง 1 สัปดาห์นี้นะคะ มีโอกาสเป็นไข้ได้ทั้ง เขาเรียกว่าอะไรอะ ทุกวันเลยนะคะ ต้องระวังแล้วก็เหมือนแบบพยายามเจรจากับใครรอบข้างให้น้อยหน่อย เพราะว่าคุณจะอารมณ์เสียแบบที่ไม่มีเหตุผลน่ะ อยู่ดีก็หัวร้อนขึ้นมานะคะ กินอะไรเย็นๆก็น่าจะพอช่วยได้นะคะจากไพ่ตรงนี้เนาะก็อาจจะเป็นเรื่องราวของรักสามเศร้าเรา3คนได้นะแล้วก็นอกจากนี้ยังมีแบบเป็นคนที่มีอายุแตกต่างกันมากๆนะคะ จะเป็นรักทางไกลนะคะ เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่สำรับหนึ่งให้นะคะมาดูกันว่าตอนนี้คุณและเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอจักรวาลนะคะบอกเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวเมษและคู่รักด้วยไพ่สัมพันธภาพ5ใบค่ะ ได้ไพ่เดิมอีกแล้วอ่ะ สลับไพ่แล้วนะ <laughs> คืออันนี้เป็นของชาวเมษเนาะอันนี้เป็นของคู่รักชาวเมษเหมือนตอนที่อย่างที่บอกไปก็คือชาว เอาแม่หมอให้อันนี้เป็นของชาว คู่รักชาวเมษดีกว่าแล้วก็อันนี้เป็นของชาวเมษนะคะ คือชาวเมษน่ะคู่รักชาวเมษคือตอนนี้อย่างที่บอกเขาคุณไม่รอ ชาวเมษแล้วนะแล้วก็เหมือนคุณเองอ่ะก็รับรู้เรื่องราวอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ไปแล้วด้วยนะ แล้วก็ส่วนชาวเมษเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่คุณหัวร้อนเนาะที่อย่างที่บอกไปว่าอาจจะเป็นไข้ทั้งสัปดาห์เลยนะคะแล้วก็มีความโศกเศร้าเนาะเหมือนอกหัก แต่ว่าไพ่ตรงกลางอะก็คือความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่อะก็คือคุณรักกันนะแต่ว่าเหมือนแบบ คุณไม่คุยกันน่ะแม่หมอคิดว่าชาวคู่รักคุณน่ะค่อนข้างจะเปิดเผยนะ ว่าเขารักคุณน่ะแต่ว่าดูแบบชาวเมษนี่แหละเป็นคนที่แบบ ไม่เอ่ยปากนะเก็บไว้ในใจนะคะมันก็เลยเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นเนาะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่อีกสำรับหนึ่งให้นะคะมาดูว่าจักรวาลจะให้คำแนะนำคุณยังไงนะคะขอจักรวาลนะคะให้คำแนะนำกับชาวเมษในรอบสัปดาห์นี้1ใบค่ะ เขาบอกแบบนี้นะเขาบอกว่า you will not let fear stop you this time คือว่าอย่าปล่อยนะอย่าปล่อยให้แบบ มีอะไรมาขวางคุณได้นะคะในครั้งนี้เนาะซึ่งแบบ มันค่อนข้างจะชัดเจนว่าคุณอาจจะมีประสบการณ์เก่าๆมาอาจจะเป็นคนนี้หรือคน เดิมก็ได้นะ คนเก่าก็ได้ที่คุณแบบ เคยแบบให้ความกลัวกลัวคนโน้นคนนี้จะมาจิกกัดคุณอะไรเงี้ยเพราะว่าคนอื่นมองว่าคุณไม่เหมาะสมหรืออะไรก็ตามน่ะ คนอื่นนินทาคุณอะไรเงี้ยคุณก็เลยปล่อยให้ความกลัวเหล่านั้นเนี่ยมันกัดกร่อนจิตใจคุณแล้วก็ไม่ยอมพูดออกไปว่าคุณรักเขาแค่ไหนแล้วก็สุดท้ายแล้วคุณก็อาจจะเสียเขาไปแล้วก็ครั้งนี้มันเหมือนโอกาสกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่าปล่อยให้ความกลัวนะคะ หยุดคุณในครั้งนี้หรือในตอนนี้เนาะ ก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้กับชาวเมษหรือว่าคนที่เหมือนแบบ มีรักในใจแล้วไม่กล้าพูดแม่หมอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นชาวเมษหรือว่าคุณรักชาวเมษนะคะ ก็ ลองดูแล้วกันว่าเป็นฝั่งไหนนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบการทำนายของแม่หมอรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยค่ะ แล้วอย่าลืมเข้าไปติดตาม ความรักดวงความรักรายปีนะคะของปีนี้นะคะ ได้ที่ playlist นะคะ ทั้ง 12 ราศีเปิดไว้ให้ครบแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆทุกๆการติดตามค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ